สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Playlist Indicator เทพ EP 2 นะเพื่อน ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง Indicator ที่เทรดเดอร์ใช้งานกันมากที่สุดในโลก ที่มีชื่อว่า SQUEEZE Momentum Indicator นะครับผมก็รวมข้อมูลเบื้องต้นมาให้ถึงความเป็นมา แล้วก็วิธีการใช้งานที่เราแยกไว้ทั้ง 2 รูปแบบ ทั้งคนที่ชอบเทรดสั้นเทรดยาว รวมถึง backtest ใน Time Frame Week นะที่กินกำไรต่อรอบเนี่ยหลัก 100%เลยรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวรีบไปดูคลิปครับ ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่ยังไม่มี account ในการเทรดนะครับ Bitcoin Cryptocurrency นะ สามารถ register okx ผ่านลิงก์ของลงทุนด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ XM นะสำหรับการเทรดทองคำก็จะมีโบนัสการซื้อขายกับเพื่อน 30 เหรียญนะถือเป็นการ support เราใน way หนึ่งนะก็ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยนะครับในฝั่ง indicator ที่เราจะมาพูดคุยวันนี้เนี่ยคือ indicator ที่มีคนใช้งานมากที่สุดในโลกนะครับแล้วก็มีการ search หานำไปใช้ใน Trading View มากที่สุดเหมือนกันนะครับที่มีชื่อว่า Squeeze Momentum Indicator นะฮะก็ผู้สร้างเนี่ยมีชื่อว่า Lazy Bear นะครับโดยพัฒนาขึ้นมาจากหนังสือ Mastering the Trade นะครับของคุณจอห์น F. Cater นะครับไม่รู้เพื่อนเคยอ่านกันหรือเปล่านะซึ่ง indicator ตัวนี้นะครับเป็น indicator ประเภทใช้ชี้วัดความผันผวนนะเพื่อนหรือว่า volatility indicator นะครับใช้วัดการเปลี่ยนแปลงของราคาตลาดโดยช่วงเวลาที่กำหนด นะซึ่ง ยิ่งราคามีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากเท่าไหร่ความผันผวนก็ยิ่งสูงเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันเนาะอันนี้คือหน้าตาของเขาก็จะมีทั้งโซนแดงโซนเขียวนะครับแล้วก็ใช้ประกอบกับตัวแท่งเทียนนะครับเหมือน indicator ทุกตัวที่เราได้มีการรีวิวกับเพื่อนๆนะครับคราวนี้วิธีการเปิดการใช้งานนะถ้าเกิดเราเข้ามาที่หน้า Trading View เนี่ยมันจะเกลี้ยงๆนะเห็นแต่แท่งเทียนใช่ไหมแล้วก็มี indicator แบบเล็กน้อยๆที่แบบ pop up ขึ้นมาให้ก่อนนะครับก็เข้าไปที่ด้านบน indicator นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Community Script นะครับซึ่งก่อนนี้มันจะมี Favorite มี My Script มี Technical พื้นฐานอะไรพวกนี้ที่เรา search หานะเข้าไปที่ Community Script นะครับแล้วก็เลือกที่ Top นะ Top ก็คือมีการใช้งานมากที่สุดนะครับแล้วก็เลือกอันบนเลยนะครับ Squeeze Momentum Indicator นะครับ by Lazy Bear กดเข้าไปปึ้งนะครับพอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะ pop up ขึ้นมาด้านล่างคล้ายๆพวก RSI คล้ายๆพวก indicator ตัวอื่นที่เป็น oscillator นะครับอันนอกเนี่ยนะครับท่านเพื่อนลองสังเกตเนี่ยมันจะมีโซนเดี๋ยวผมขอขยับขึ้นมาหน่อยมันจะมีโซนที่เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มีโซนที่เป็นสีแดง นะครับแล้วก็จะมีจุดนะเพื่อนเราลองดูจุดที่มันเป็นจุดตรงเส้นศูนย์เนี่ยจะมีจุดที่เป็นสีดำกับสีขาวอันนี้เราต้องสังเกตนะเพราะว่ามันจะบ่งบอกถึงสัญญาณการเข้าสัญญาณการออกนะครับต่างๆซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยสำหรับ indicator ตัวนี้ ผมแบ่งการใช้งานเป็น2วิธีที่ลองนั่งคำนวณแล้วก็นั่งดูนะ จะใช้ในการเทรดตามโมเมนตัม อันแรกเลย แล้วก็ในฝั่งของการเทรดในการจับจังหวะการกลับตัว หรือว่าใช้ในการดูพวก divergence อะไรต่างๆนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มในฝั่งของการดูตามโมเมนตัมก่อนนะครับ ให้สังเกตนะเพื่อนจุดสีดำสีขาวเมื่อกี้ที่ผมบอกเนาะ ที่เส้นศูนย์เนี่ยถ้าเกิดจุดสีดำมีการเปลี่ยนเป็นสีขาวครั้งแรก ที่โมเมนตัม สีไหนเนี่ยให้เราเข้าเทรดเข้าไปในออเดอร์ตามทิศทางฝั่งนั้น อย่างเช่น สมมุติเนี่ยตอนแรกเป็นสีดำมาใช่ไหมแล้วเริ่มมี สีขาวเกิดขึ้นตรงจุดศูนย์ตรงเนี้ยตรงโซนที่เป็นระดับศูนย์ตรงเนี้ยนะครับอยู่ในโซนสีเขียวนั่นหมายความว่าเราต้องทำการเปิดฝั่ง long ขึ้นไป นะครับขยับมาตรงนี้นะฮะสมมติดำมาใช่ไหมมีจุดดำมาจับดำมาเรื่อยๆ แล้วก็มีจุดขาวจุดแรก อยู่ในโซนสีแดง นั่นหมายความแถวโซนเนี้ยเราต้องเปิด short นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเอา backtest ให้กันเพื่อนดูถึง result ด้วยนะครับ อันที่ 2 ก็คือการเทรดตาม divergence นะครับ เมื่อสัญญาณโมเมนตัมเริ่มหมดแรงลงนะเพื่อน แต่ราคายังเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดิมอยู่ ให้เริ่มเปิดสัญญาณฝั่งตรงข้าม ตลาดจะอยู่ในเช่นตลาดอยู่ในแนวโน้มขาลงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็โมเมนตัมเริ่มส่งสัญญาณหมดแรง หรือว่าเกิด divergence ในขาลงเนี่ย ให้เราเปิด position ฝั่งขา long หรือว่าคาดการณ์ว่าจะขึ้นต่ออะไรประมาณนี้ อย่างเช่นผมเพื่อนดูตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตอนช่วงที่มันเกิด crisis ตอนช่วง FTX ใช่ไหมตัวในฝั่งของโมเมนตัมเนี่ยมันมีการปรับตัว drop ลงมา แล้วก็เริ่มมีการทำ new low เกิดขึ้นนะครับดูตรงด้านฝั่งของด้านบนตรงนี้น่าจะเห็นชัดเจนมากกว่า ตรงชุดนี้นะน่าจะเห็นชัดเจนมากกว่า อย่างเช่น ราคามีการทำ new low เกิดขึ้นถูกปะแล้วก็ในฝั่งของตัวโมเมนตัมตรงนี้ตอนแรกมันเป็น ตัวคลื่นที่ค่อนข้างใหญ่เลย พอนี้ new low ปุ๊บคลื่นเล็กเห็นไหมดังนั้นเนี่ยเกิดสัญญาณ divergence เกิดขึ้นละ นะครับสำหรับตัวราคา ที่มัน new low มา แล้วก็ในฝั่งของตัว โมเมนตัมด้านล่างเห็นไหมดังนั้นข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีสัญญาณการสวิงเกิดขึ้นออกข้าง หรือว่าจะมีการปรับตัวเป็น up trend เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็ทำการเปิด position ฝั่งขา long ตอนช่วงที่มีสัญญาณ divergence ของโมเมนตัมตรงนี้ได้เช่นกัน นะครับ อันนี้คือวิธีการเทรดในรูปแบบ2นะคราวนี้ด้านบนเนี่ยเพื่อนดูนะครับ ด้านบนเนี่ยเอาที่แบบเห็นชัดๆเลยกันนะตรงนี้เลย นะครับ ช่วงคลื่นตรงนี้ นะช่วงคลื่นตรงนี้ ตอนช่วงที่ราคามันปรับตัวขึ้นไป new high ตอนช่วงประมาณ 60,000 กว่าใช่ไหมถ้าเราดูในฝั่งของตัว indicator ด้านล่างเนี่ย ดูคลื่นนะคลื่นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคลื่นลูกใหญ่ไหม พอปรับตัวขึ้นอีกคลื่นเป็นลูกเล็กลงเห็นไหมพอปรับตัวขึ้นอีกคลื่นลูกเล็กลงเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันบ่งบอกถึงสัญญาณ divergence ละที่เราบอกนะครับก็คือ price ราคาแบบตัว break high ขึ้นไปแต่ในฝั่งของตัว momentum เนี่ยไม่ break high ขึ้นไปตามนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะบ่งบอกว่าข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีสัญญาณการปรับตัวลง หรือว่าเราควรจะต้องโฟกัสในฝั่งขา short ละ นะครับแล้วก็ drop ลงมาเห็นไหมคราวนี้เราสามารถแบ่งใช้ใน 2 วิธีได้ อันแรกเลยเดี๋ยวจะมี backtest ให้กับเพื่อนดูถึง result นะครับในเรื่องการเทรดตามโมเมนตัมนะครับว่าสมมติมันเกิด ปุ่มขาวปุ่มแรกเนี่ยให้เราทำการ follow trend ขึ้นไปนะครับคราวนี้ indicator ตัวนี้มันเหมาะ กับเทรดเดอร์ประเภทไหนนะครับมันเหมาะกับสาย run trend นั้นเพื่อน แล้วก็ มีการซื้อขายใน time frame ที่ค่อนข้างใหญ่หนึ่งถ้าเกิดสมมุติเราเปิดใน time frame week เนี่ย เราลองดูประสิทธิภาพในการ เห็นภาพของมันเนี่ยมันค่อนข้าง run ได้ค่อนข้างไกลเลยเห็นปะเนี่ยถ้าเกิดดูเนี่ยปุ่มขาวปึ้งเข้ามา follow run นี่แบบโอ้โหไกลมากเลย ถือได้แบบว่าโอ้โหสุดสุดเทรนด์เนี่ย นะครับอันนี้คือในฝั่งของการเหมาะแก่สาย run trend นะครับในฝั่งของสาย DCA ก็เหมาะเหมือนกันใช้จับจังหวะนั้นเพื่อนในช่วงโซนราคาที่มันมีการ discount เกิดขึ้น แล้วก็เริ่มมีการกลับตัวอะไรเงี้ยอย่างเช่นพอมัน discount ลงมาค่อนข้างเยอะเริ่มมีการกลับตัวเราก็อาจจะโฟกัสในการ DCA เพิ่มอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเรากินระยะยาวเนี่ย การ DCA ตั้งแต่ตอนช่วงเริ่มต้นเทรนเนี่ยได้เปรียบมากๆนะครับก็เหมาะสำหรับ2สายนี้นะฮะคราวนี้เราลองมาย้อนดูในฝั่งของ back test กันนะครับ back test ที่TradingView มีให้เราดูเนาะก็คือถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยเพื่อนมันเป็นกราฟในฝั่งของ time frame 1 week 1 week เนี่ยคือ 1 แท่ง 1 สัปดาห์ใช่ไหมกราฟขึ้นลงเนี่ยหลังจากที่ indicator ส่งสัญญาณจริงนะเนี่ยที่เราให้เพื่อนดูเนี่ยนะครับก็คือ win rate ของ indicator ตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเลยเห็นไหมสมมติเกิดขาวแรกโซนเขียวให้มัน run ขึ้นมาปื๊ดยาวเลยปะคือตรงนี้มันกินแบบ หลายร้อยเปอร์เซ็นต์อะผมว่าหลายเขาเรียกว่าอาจจะเรียกเป็น x เลยแล้วกันนะมัน100%มันคือ x เดียวถูกไหมอันนี้อาจจะประมาณแบบ 5x 10x เลยต่อรอบ นะครับ เนื่องจากพอมัน run trend มันชุดใหญ่เห็นปะสมมติ สีเหลืองคือปรับตัวมาเป็น downtrend ละเราอาจจะเปิด position ฝั่งขา short เพราะว่าตัวปุ่มสีขาวเนี้ยมันขึ้นสีขาวแรกเห็นไหมเราก็ short ลงมา short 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 ลงมาปิดตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้เราก็กินหลายเท่าเหมือนกันนะหลาย x เหมือนกัน นะฮะถ้าเกิดเราดูจาก backtest เนี่ยอันนี้หน้าตาของ backtest เขาเนาะเราลองไป run ดูเองก็ได้ อย่างเช่นสมมติรอบก่อนที่ขึ้นมาเนี่ยตอนช่วงวิกฤตFTX ใช่ไหมที่ crack เนี่ยเกิดเขียวเราจะมาซื้อช้านิดนึงนะแต่ประมาณ 20,000อะไรเงี้ยแต่ run ขึ้นมาตรงเนี้ย ก็ x หนึ่งแล้วอะนะครับขึ้นมาก็ค่อนข้างเดือดเหมือนกันนะฮะคราวนี้ข้อที่ควรระวังเนี่ยนะครับในของ indicator ตัวนี้คืออะไร เนื่องจากการเล่นใน time frame ที่มันค่อนข้างใหญ่เนี่ยทำให้ใช้เวลาในการเทรด หรือว่าถือออเดอร์เนี่ยค่อนข้างนานนั้นเพื่อน จากการ backtest เนี่ยเราย้อนหลังนะตรงเนี้ย5 ปีสำหรับ indicator ในการส่งสัญญาณเนี่ยซึ่งปีหนึ่งเนี่ยมันส่งประมาณแค่ครั้ง 2 ครั้งเอง ถามว่าความถี่มันไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็เป็น indicator ที่คนใช้งานมากที่สุด ก็จะส่งผลให้ผู้ใช้ indicator เนี่ยมีมุมมองตลาดที่แบบคล้ายๆกันกับคนส่วนใหญ่ นะครับ แล้วก็ผู้พัฒนาเนี่ยแนะนำให้ใช้ควบคู่กับ indicator ตัวอื่น อย่างเช่น ADX นะครับ แล้วก็ในฝั่ง Wave Trend หรือว่า Momentum Indicator ตัวอื่น เพื่อให้ได้จุดเข้าออกที่ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อลองไป backtest กันดู ถ้าเกิดสมมุติเราลอง run กลับไปในฝั่งของภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ยลองดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ ภาพ 4 ชั่วโมง มีความแม่นยำขนาดไหนนะครับถ้าเกิดเราเทรดแบบไม่ได้ไกลมากเนาะแล้ว time frame เล็กกันเนาะอย่างเช่นสมมติเกิดเป็นปุ่มขาวใช่ไหมขาวในโซนเขียวอันแรกปึ้งเราก็จะ follow ฝั่งขา buy ขึ้นมาตรงนี้เรามาปิดแถวโซนนี้เราอาจจะแบบได้เท่าโซนทุนอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติเราใช้ time frame ที่มันค่อนข้างเล็ก มันก็จะมีการสวิงของโมเมนตัมค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันวัดจากความผันผวนของตลาดนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะฮะแล้วก็ถ้าเพื่อนที่อยากจะเข้ามาตามแจมกันในห้อง Discord เราก็จะมีห้อง Discord ในฝั่งของ okx เนาะ Cryptocurrency Bitcoin ก็จะมีอัปเดต Signal การเทรดใน pin ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถมาตามแจมกันได้ใน Discord แล้วก็ในฝั่งของ XM นะเพื่อนด้านล่างนะครับ XM Signal สำหรับการเทรดทองก็จะมีทั้งผมน้องตัง นะครับแล้วก็ในฝั่งของพี่สินนะก็จะอัปเดต action การเทรดให้อยู่ นะฮะก็สามารถมาตามแจมกันได้แล้วก็จะมีคลาสสอนในวันเสาร์หรืออาทิตย์ด้วยฟรีไม่คิดเงินนะครับก็อย่าลืมคลิกเข้ามาตามแจมกันสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแล้วก็พูดคุยกันถึง indicator ที่เทรดเดอร์ใช้งานกันมากที่สุดในโลกที่มีชื่อว่า SQUEEZE MOMENTUM INDICATOR นะครับเพื่อลองนำไปปรับใช้กับกลยุทธ์ที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับสร้างพอร์ตใหม่ขึ้นมาลอง backtest ลอง run ดูนะครับถ้าใครที่มีคำถามข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้และใครที่ลองใช้แล้วติดปัญหาตรงไหนหรือว่าอยากมีข้อเสนอแนะตรงไหนก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเผื่อเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กันได้นะครับถ้าใครที่ยังใช้งาน okx ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ